เครื่องควบคุมกล้ามเนื้ออ่าสมาตสมารเล้วเลียเลยววิ่งเลยวิ่งเลยมาเลยมเลยมเาเลมาเลยมาเมเลยเายเลาเลยยมาายเลยเม่เลยรเลเมาเลยมาเลยมเลาเลยมามาเลยเลยอยยายเลม่ายาจ อล๋ลลูกดิฉันรับเองรับเองรับเองเ,เข้าว<อ><อ>ิาีกนเดเออหลังหลังไปนิดข้าหลังข้างหลังอ๋เอเ้าวปโทจมลงไปในน้ำแล้วแบบนี้เสื้อผ้าเปียกแน่เป็นไรเหรอไอ้สองคนนนะั่นน่ะวัวทำอะไรกันโยใช้อยู่ทำไมเราไปเก็บบอลกันโยมาสิจะตีเองก่แล้วข้าวโนบิตะนาลงไปเก็บแล้วกันทำไมให้ฉันเก็บอะ่ะเอา้าก็นายเล่นเสบสบอลไปได้เรื่องเลยนี่นาก็ทำประโยชน์ตอนเก็บบอลบ้างไม่ได้หรือไงอ่ะงั้นเ,เก็บก็ได้เอ้ะ เร็วเร็วเข้าซ oh, ี oh, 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 oh. Call, ่ใจอันยิ่งน่ากลัวอยู่ด้วยหายอยู่เยอะจังซี่ฉันกำลังควานหาอยู่นี่ไงไม่เห็นยังไงอ่ะอ่ะเจอแล้วนี่ไงเอาะอยเจ๊บไปแล้วเอาเลยเลยเลยโง้ยใครใครคว้างบอลมาโดนหัวฉันเนี่ย บอบอเราไปโดนหัวรุ่นพีมัธยมที่น่ากลัวซะด้วยสิน้องพี่ตาแกไปเกาบบอมาเดี๋ยวนี้เลยแล้วข้าวอจะช,ชันเหรอ,อแม่จะเอเฮ้ยแบบนี้ฉันโดนช็อกแน่ๆเลยไปขอโทษเขาดีๆก็คงจะไม่เป็นไรแ<อ>ล้มั้งเออแต่ใจไอ้เป็นคนเตีอยไม่ใช่เหรอใจไอ้ก็น่าจะไปเก็บเองสิจริงไหมอะ นายพูดมามันก็ถูกเหมือนกันนะแต่ว่าชักช้าอยู่ได้รออะไรฮาบอกให้ไปเก็บบอลมาไงเออกโดนนหมอนั่นชกกับฉันเตะเลือกเอาเจ้าอะไรจะโดนอะไรได้ไปเก็บก็ได้อะต้องขอโทษจริงๆนะครับนายเองแล้วที่คว้างมาเฮ้ยเจ็บใจจริงๆทำไมฉันต้องทำนาที่นี้ทุกทีเลยอ่อโอ้หอีกแล้วเหรอก็นายอยากจะไปทำตามคำสั่งพูดนนเด็นีนะ ถ้าม่อยาทำอะไรก็บอกไปตรงๆเลยสิว่าไม่ทำ <c oughs> แต่ว่านายก็คงจะไม่กล้าพูดอยู่ดีนั่นแหละดิฉัน <c oughs> ไม่กล้าอ่ะเอ,อ,อ,อ้ะแล้วมองที่ฉันทำไมอ่ะเฮะอเอาออกมาช่วยหน่อยสิโดราไอมอนโอ้ไม่ได้เรื่องเลยทำอะไรด้วยตัวเองบ้างไม่ได้หรือยังไงแล้วเครื่องควบคุมกล้ามเนื้อ <c oughs> แล้วก็ปืนยิงเครื่องรับสัญญ,ญาณ เราจะบังคับกล้ามเนื้อของคนอื่นได้ตามใจเลยยังไงละ่ะยกตัวอย่างนะถ้าฉันขยับแขนไปแบบไหนมันก็จะส่งผ่านระบบควบคุมที่ยิงสัญญาณออกไปให้อีกฝ่ายนึงขยับตามที่เราสั่งเลยละไงนี่เอ้ยอธิบายไปมันยากๆแบบนี้นะเขาไม่เข้าใจเออเนาะใช่ไม่เข้าใจอะ่ะอะไรก็จะทําให้ดูนะเอา้าเล้ามายิงฉันทำไมล่ะเนี่ยฮมาเริ่มออกกําลังกายกันดีกว่าอันหนึ่ง ส,สีจัอิร์สีอึ๊บจาอึ๊บจ่าใช้ขวาอึ๊บอึ๊บอโนบิจ่านี่เงี้เงาไม่ได้เรื่องนะนายอะโนบิจ่นี่เงาไม่ได้เรื่องสอบกระตอกทุกทีให้ฉบูดอะไรเนี่ยฮ่าฮ่ลอเล่นน่าแต่นายคงเข้าใจเรื่องนี้แล้วใช่ไหมเล่าถ้าใช้ให้เราทําอะไรที่ไม่อยากทำเราก็บังคับให้ทาเองซะเลยเดี๋ยวจะจัดการให้แสบเลย แปลกบ้างไหมอ่ะรู้สึกไปเองเปล่าเรียบร้อยคนที่ทำอะไรไม่ได้เรื่องอย่างเราก็มีดียิงปืนแม่นนี้แหละเอาละก่อนอื่นต้องมาคับเจ้าเสนอยให้ทำตามใจแอ้นอ้วนเป็นหมูตอน ใจแอนอวดเป็นหมูตอนแฮ่แฮ่แฮ่น้อยแน่บังอาจมาว่าฉันเหรออ๋อฉัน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 เปล่าเลยเปม่้ยังไงเปล่ายังไงนี่ได้ผลเกินคาดแฮะต่อไปก็ต้องบังคับใจแอนบ้างละวิวิวยังไงโอ๊ยรู้สึกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมึนมึนมึนอุดอุดฉันเป็นหมูแบบนี้เหมือนหมูไม่ละอุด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 ฉันเป็นหมูแบบนี้เหมือนหมูไม่ละอุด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 เหมือนเลยเหมือนหมูดเยี่ยมว่าไงนะอาอะไรกันนายพูดเองนะ ว่าอะไรฉันเือนตัวสักหน่อยต่อไปก็เปิดสวิตช์พร้อมกันไปเลยฮึเรามาเต้นบัลเล่ตกันเถอะเรามาเต้นบัลเล่ตกันเถอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บเึ๊บตึ่ะจจนีึ๊ึ๊นจ นี่นายบอลตกลรไบในท่อเหรอไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะหาคนมาช่วยเก็บให้เอง <c oughs> โอกาสที่เราจะแก้แค้นมาถึงแล้วอาะไรใจอันสนิโอรีบมาที่ท่อระบายน้ำเร็วรีบมาที่ท่อระบายน้ำเร็ว1นึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอหนึ่งสอง พี่ไม่เป็นไรใช่ไหมพค่บอกว่าไม่เป็นอะไรเลารีบช่วยหน่อยซีเร็วเขาโอ้ยใครบอกว่าไม่เป็นไรเล้วรีบช่วยเร็วต้าแซ่เป็นอะไรกันล่ะเนี่ยอะมีอะไรเหรอเนี่ยฮะอะน้องปีศาจทังคับไมไรอยู่อะฮะทำไรโดราเอมอนมูแต่พูดอยู่นั่นรีบช่วยฉันหน่อยเถอะเอาวะเถอะเอ้ยน้องปานี่เด็ดอะไรไม่ก้าท่าเลยอย่างนี้กาเรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกรัานถึงตัวเข้าใจไม่เล่าเฮ้ย なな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 な。<music>